แล่น
สวัสดีค่ะ
ดมดมดม
คู่แฝด
ไอ้ดำน้อยมันต้องมาดมขี้แน่นอน
วายลูกหมีมา ห้องน้ำลูกหมีอยู่ตรงนี้เหรอ ฮะ เอาไปไหนกัน ไปไหนกันดำมานี่หนูดีมานี่ เร็ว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  น้องมันทำอะไรเนี่ย น้องมันหาอะไร น้องเล็กหาอะไรลูก หืม น้องเล็กหาอะไร ไป โอ้ดูไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ลูกไม่ได้ลูกเดี๋ยวเข้าบ้านเขา ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ ดำไม่ไปนะลูกนะ ดำ เป่าเป่ามาลูกมา เป่าเป่ามา เป่าเป่าจ่วยอ่ะเป่าเป่าจ่วยปะ ดูที่เป่าเป่าจ่วยลูกหมีมาลูกแล้ว หนูจะเดินมาทำไมแล้วลูกโอ้ ดำเอ้ย ไปบ้านเขาทำไมลูก ดูลูก ดูเป่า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  น้องเล็กทำอะไร น้องเล็กทำอะไรครับ น้องเล็กทำอะไรครับโอ้ มืด น้องเล็กทำอะไรครับมาลูกมา นั่นแน่ ออกมาแล้วนี่ว่า ไปดูดิ ไปดู ปีนต้นไม้แล้ว ปีนต้นไม้แล้ว ดู เอาเร็ว ไปเดี๋ยวไป มา กระลอกน้อย โอ้โหโอ้ตามไม่ทันเลย คนสวย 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 อะไร คนสวยไม่ดมอะไร ห้องปัสสาวะห้องอุจจาระหนูอยู่ตรงนี้ใช่ไหม เดี๋ยวพ่อก็เผา ไปละไปละ ได้แค่นี้แหละ
เขารู้เรียกเขาก็มา หมีหมีเขาก็มา
หมี ดูสิเอานี่มันเป็นสีแดงเลยนี่ว่ะ
อ่ะย้ายไม่วางตรงนู้น
ฮะ
ย้ายตรงนั้นมันสีชมพู
เหรอ
แดงนะ
แดงเข้มเลย
บานหมดแล้วนะ
มันเยอะนะเนี่ย ดูดิสวยอ่ะ อันนี้ยิ่งสวย ออกกล้องมันยังไม่แสงมันยังไม่ค่อยนี่ ลูกหมีดอกกุหลาบหนูสวยมากเลยเนี่ย ฮะ
มีชอบเปล่า
ดอกกุหลาบหนูสวยมากเลย ต้องตอนไว้หลายๆกิ่ง ดอกเยอะ เนี่ย
ตอนก็เป็นเดือนนะกว่ามันจะออก
เหรอ
นาน
สวยสวยสวย
ไปหาซื้อก็ไม่รู้พันธุ์อะไร มันซื้อมาจากหลังวัดอะ หลังวัดที่ไรอะ
หลังวัดน่ะเหรอ อืม
ตอนนั้นมันเป็นวันวาเลนไทน์เห็นมันวางอยู่ ซื้อมา ซื้อวาเลนไทน์เนี่ยแหละ
อืมช่วยช่วย
ตอน ไว้หน้าตรงครัว
มันก็ออกอยู่แต่มันออกไม่เยอะเหมือนอย่างนี้เนาะ
เออพอย้ายมาเนี่ยมันสลบไป เหี่ยวเลยรากมันทะลุไปแล้วอะ แล้วไปยกมันมาเนี่ยมันเหี่ยวเป็นอาทิตย์เลย
นี่ อืม อันนี้ต้นนี้มันก็สวย
ต้องแต่งมันถ้าปล่อยมันก็รก
ใบมันไอ้นี่เหี่ยว
แล้วหนีแล้วนะ วันอาทิตย์ต้องตัดมันนะ
งาม ลูกหมี
เอา
เปามันอ้วน
เตาขนนุ่มจังเลยอ่ะ
ลูกหมี
เปามาหาพ่อเขาเรื่อยนะ
เหรอ
โด่งเรียกเปาเปาก็มาหาอุ้มน่ะ
จ๊ะเอ๋
เปาก็มาหาพ่อนะหมีทำเป็นเล่นตัวนะ พ่อก็ชวนเปามาอยู่ด้วยนะ
เออ ทำเป็นเล่นตัวไปเปาไม่รู้เรื่องนะ
โด่งเรียกเปาเปาเขามาให้อุ้มน่ะ
ลูกหมี เอาเปามาอยู่ด้วยเปล่า ฮะ
มันสวยนะ
ดูทำ ดูทำหน้าทำตาดิ
เหมือนหน้างออะ
เออหน้างอใช่ เปาไปแล้ว
เปามานี่มา
เปารู้เรื่องเลยให้เฝ้าน้องก็เฝ้า
อ้วนเนาะ อ้วนนะนะ
อืม
หนักอึ้งเลยโด่งบอก ไอ้เปาตัวนักหนัก
ไปกินอาหารนะ
เหม็น
น้ำมูก
เหม็นเยี่ยวไอ้ดำเลยมันกินเสร็จมันเยี่ยวเลยอ่ะ
น้ำมูก เยอะปึ๊ด น้ำมูกไหล เอามานอนหลับมาเป็นโป่งเลยอะ ต้องเช็ดมันแพ้ตั้งแต่เล็กๆแล้วนะ อ่ะ ไปดูดิเป่าไปแล้ว
เมื่อวันอาทิตย์อาบน้ำไม่ค่อยร้องนะ
เออ
ไม่อายน้องก็
เฮ้ย ทำไงอุดูท้องทำมันท้องก็แมวก็แมวก็แมว ฮะ น้องเล็กมา น้องเล็กมา
เนี่ยขอดูนมเล็กหน่อย
เร็ว
นะดูนมเล็กหน่อย
เร็วเร็วลูกเร็ว ดูน้อง
มันไม่ชอบจริงๆนะดูมันหันหลังให้เนี่ย
เร็วเนี่ย
ดูหูดิ
ขอถ่ายรูปก็ไม่ได้หันหลังให้
มีน้อย
ไม่ให้สักอย่างดูดิ
มันรู้นะไม่ชอบ
พอ ไม่ชอบ
เปิดเพลงก็ไม่ชอบ เขานอนอยู่พ่อเขาดู TikTok เสียงดังเขาก็ไปนอน ไกล แล้วเขานอนอยู่นี่ไอ้เกิ้ลมานอนใกล้เขาก็ลุกหนี
เออ ไอ
โดงบอกถ่ายรูปไม่ทันอยู่นะ เขานอนอยู่ไอ้เกิ้ลมานอนใกล้เขาก็ลุกหนี
ไม่ชอบไม่ชอบไม่ชอบอะไรทั้งนั้น
นี่ใส่เหมือนไอ้โบเลย
หันหลังให้ดูดิอ่ะไปแล้วไปดูดิเปาทำอะไร
เรากินอาหาร
อะไรลูก
เรากินอาหารให้มันกินเยอะๆ
ค่ะคลิปนี้ก็ขอบคุณนะคะพามาดูดอกกุหลาบสวยๆนะคะ บรรยากาศเช้าๆของบ้านลูกหมี ค่ะบ๊ายบายค่ะ